สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นจังใดแน่เนาะไลฟ์สดล้อมวง EP 2มื้อขึ้น สำหรับวันญาพรแล้ว เจ็บหน้าท้องแห้งเพราะว่า
หัวคนเจ้าของ
หัวหลาย <laughs> หัวกวันหลายจนว่าเจ็บกล้ามท้องเบิด ก็จะว่าเจ็บเอ็นท้องเบิดว่าซั่น
หัวคนเจ้าของ
เออ สิมาเล่าความฝันสู่ฟังเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ได้ใส่อันเสื้อมักกะแลงยายสวยเนาะได้ใส่เสื้อยายเฒ่า อันเด่นตลกไหม ผู้ใดก็ใส่คือเบิดโดยเฉพาะกาฟิว <laughs> กาฟิวใส่คือคัก เมื่อคืนนี้ฝันว่า ไอ ไปงานศพแต่ว่าบ่รู้ว่างานศพไผ บัดนี้ย่างกายกองฟ้อนกองฟ้อนแบบสมัยอันแต่กี้เด้แบบว่าก็เป็น
อืม
อันใช้เป็นฟืนนะ บ่ได้เป็น
เออกับกองฟ้อนนั่นล่ะสมัยเด็กกี้เขาเจ้าก็เอิ้นกองฟ้อนนั่นล่ะ
เออนั่นล่ะ <laughs> บ่แม่นแบบเมม
อืม
เออนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยมองทางข้างแหม มองทางข้างกองฟ้อนน่ะมองติดกันกับอัน ซุ่มไม้ซุ่มนั่นล่ะ ข่อยเลยเห็นสร้อยพระเป็นสร้อยทองเนี่ย เป็นสร้อยเหรียญหลวงปู่ศิลาใหญ่ประมาณ2 นิ้วได้นี่ล่ะใหญ่ประมาณพี่ล่ะ
นี่สมองข่อยวะ
ใช่ เออประมาณนี้ซ้ำประมาณนี้ เป็นสร้อยทองแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่ศิลาเหรียญหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งอยู่นำกันเลยเด้อีกเส้นหนึ่งเป็นสร้อยทองเปล่าๆสองเส้น ก็เลยงวกเบิ่งก็เอ้าคือบ่มีผู้ใดก็เลยเก็บก็เลยมาใส่ถุงเสื้อเจ้าของไว้ทั้งสองเส้นนะ ใส่ถุงเสื้อเจ้าของไว้บัดนี้ก็เลยขึ้นรถเมื่อนี่แหละกับเหลิม แต่หัน ว่าสิบอกว่าสิหาจังหวะบอกอยู่เด้ หาจังหวะบอกเหลิม ก็เลยบ่ได้บอก ตื่นก่อน มันสิหมายความว่าจังใดพี่น้องแปลความฝันให้ฟังแหน่ ไปเก็บสร้อยทองได้สองเส้นอยู่ข้างกองฟ้อนแหม พี่ว่าจังใดเอา มันสิโศกบ่หรือว่ามันสิจังใด มันคาใจหม่องกองฟ้อนนี่ล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นงานศพผู้ใดเด้ เพราะว่าแต่ว่าคนก็หลาย ก็บ่รู้น่าสิเป็นแบบญาติสนิทมิตรสหายจังซี่ล่ะก็เลยได้ไปแต่ว่าหังบ่ฮู้ว่าเป็นงานศพไผ ฝันว่าจังซี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ฝนตก กำลังเมื่อบ้าน เหลิมชัย ไป เมื่อสวนก่อน เมื่อสวนแล้วก็เขามาซ้อมรำวันที่
20
20เนาะเขามา20นะคะ
เคลียร์เวียกแล้วเรียก
เออไปเคลียร์เวียกก่อนไปความฝันไหนอยเด้อ <laughs> แล้วก็สวัสดีแม่ๆทุกๆคนนะคะ เมื่อนี้สุขสันต์วันแม่เด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนเด้อค่ะ